ไปที่จังหวัดสุรินทร์กันต่อเลยนะคะ พาไปดูการประกวดโคกระบือจากทั่วทุกสารทิศ แต่ว่าไฮไลท์ของงานนี้ไปอยู่ที่ควายแคระสุดเชื่องค่ะ นี่เลยค่ะ เจ้าตัวนี้นี่เอง ชื่อว่าเจ้ากันชัยค่ะ อายุ 4 ปีสูงแค่ 90 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ถูกนายกอบต.ท่าสว่างพาเดินจูงเล่นรอบงานประเพณีสู่ขวัญข้าว เล่าขานตำนานผ้าไหม ชนโคกระบือไทย จัดขึ้นทุกปีเลยนะคะ ที่อบต.ท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ หลายคนอดไม่ได้จริงๆ ที่จะเข้าไปขอจับด้วย แล้วบางคนก็ขอรูปขอเซลฟี่ จนกระทั่งกลายเป็นดาวเด่นของงานเลยนะคะ นอกจากนี้ภายในงานก็ยังมีการประกวดโคกระบือสวยงาม นี่แหละค่ะ หาดูได้ยากทีเดียวนะคะ นอกจากสวยงามแล้วราคาแพงที่สุดด้วยมีบรรดานายฮ้อยจากทั่วประเทศเลยนะคะ ก็เอาวัวหลากหลายสายพันธุ์กว่า 30 ฟาร์ม มาแข่งขัน แล้วก็เอามาอวดโฉมแต่ละตัว สวยงามแข็งแรงค่ะ รวมไปถึงมีการวางจำหน่ายสินค้าการเกษตรด้วย ใครที่อยากจะไปร่วมงานหรือว่าไปชมการประกวดโคกระบือ สามารถไปได้นะคะที่อบต.ท่าสว่าง งานนี้ก็จะมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ